อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน ต้องบอกว่า งานหลังนี้เนี่ยเราเริ่มตั้งแต่การตอกเสาเข็ม micropile เลย ซึ่งเสาเข็ม micropile เนี่ยเราใช้เป็น ไอ สิบแปด นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยจำนวน จำนวนเข็มเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับหน้างานนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าระยะของเสาเข็มเนี่ยไม่เกิน สี่ เมตรนะ แต่ลูกค้าบางท่านกังวลใจ กลัวว่าเดี๋ยวมันจะทรุดในอนาคต ก็ใช้เป็น ไอ ยี่สิบสอง ก็ได้นะครับ แต่ ไอ ยี่สิบสอง ในมุมมองผมว่ามัน over spec ไปนิดนึง มันเกินความจำเป็นนะครับ ก็ถ้าต่อเติมชั้นเดียว ไอ สิบแปด ก็เหลือๆนะ โดยส่วนมากแล้วนะครับ เราจะเอาเครื่องตอกเสาเข็มเนี่ยเข้าไปที่ด้านข้างของตัวบ้าน เราจะเข้าไปที่ด้านที่สามารถเข้าไปได้ง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็ไม่ต้องทำการแก้ปัญหาหน้างานเยอะนะครับ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านเพฟเพชรเกษมสายสี่หลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถแอดไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
หมู่บ้านเพชรเพลฟนะครับเพชรเกษมสายสี่เป็นเครือของ เอส ซี Asset นะ แล้วก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้นะครับเขาเนี่ยมาสร้างแถวแถวกระทุ่มแบนแถวแถวสวนหลวงแล้วนะ ใครอยู่แถวนี้ก็ลองมาดูโครงการนี้ได้นะครับ หมู่บ้านเพฟเนี่ยเป็นบ้านที่สไตล์ค่อนข้างโมเดิร์นนะครับ แล้วก็ออกแบบค่อนข้างทันสมัย เป็นอยู่ในเครือที่แบบมีบ้านแบรนด์ใหญ่ๆเลย ไม่ว่าจะเป็นบางกอกบูเลวาร์ดนะ บางกอกบูเลวาร์ดเนี่ยมีตั้งแต่ไลฟ์แกนนะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ เอส ซี Asset ผมคิดว่าใครชอบบ้านสไตล์แบบไม่ล้าสมัยนะ ลองมาดูกันได้นะครับ บ้านหลังนี้นะครับเราต่อเติมหลังบ้านเป็นงานห้องครัวนะครับ ต่อเติมเต็มรูปหน้าเลยนะ ก็คือหน้าบ้านเนี่ยสมมุติว่าตัว บ้านเขามีความกว้างอยู่ที่ประมาณ สิบ เมตรนะครับ ด้านหลังเราจะทำเต็มเต็มพื้นที่เลยก็คือ สิบ เมตรนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าในห้องครัวเนี่ยประกอบด้วยโซนซักล้าง ประกอบด้วยเคาน์เตอร์ครัวนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ต้องบอกว่า งานหลังนี้เนี่ยเราเริ่มตั้งแต่การตอกเสาเข็ม micropile เลย ซึ่งเสาเข็ม micropile เนี่ยเราใช้เป็น ไอ สิบแปด นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยจำนวน จำนวนเข็มเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับหน้างานนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าระยะของเสาเข็มเนี่ยไม่เกิน สี่ เมตรนะ แต่ลูกค้าบางท่านกังวลใจ กลัวว่าเดี๋ยวมันจะทรุดในอนาคต ก็ใช้เป็น ไอ ยี่สิบสอง ก็ได้นะครับ แต่ ไอ ยี่สิบสอง ในมุมมองผมว่ามัน over spec ไปนิดนึง มันเกินความจำเป็นนะครับ ก็ถ้าต่อเติมชั้นเดียว ไอ สิบแปด ก็เหลือๆนะ โดยส่วนมากแล้วนะครับ เราจะเอาเครื่องตอกเสาเข็มเนี่ยเข้าไปที่ด้านข้างของตัวบ้าน เราจะเข้าไปที่ด้านที่สามารถเข้าไปได้ง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็ไม่ต้องทำการแก้ปัญหาหน้างานเยอะนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหน้างานของคุณลูกค้าจะมีความเสียหายหรือมีความแบบ เลอะเทอะเปื้อนเปื้อนเนี่ยก็อยู่ด้านใดด้านหนึ่งไปเลยนะครับอย่างบ้านหลังนี้คุณผู้ชมสังเกตนะว่าตรงนี้เนี่ยนะครับเดิมทีน่าจะเป็นหญ้าแหละตอนนี้มันเป็นทรายไปหมดแล้วนะครับจริงๆแล้วเดี๋ยวเราทำงานเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเคลียร์พื้นที่ให้นะครับปรับทรายปรับอะไรลงแล้วก็เคลียร์ขยะออกให้ในอนาคตนะครับผ่านไปหนึ่งฤดูกาลเนี่ยถ้าถ้าคุณลูกค้าเนี่ยไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ปูหญ้าเดี๋ยวหญ้าเดิมเนี่ยข้างล่างเนี่ยมันงอกขึ้นมาเองเต็มไปหมดเลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัดให้ทันแล้วกันนะแต่ลูกค้าบางท่านบอกว่าไม่อยากปูหญ้าแล้วไม่อยากให้หญ้าขึ้นแล้วทำยังไงนะครับเราก็อาจจะเป็นแผ่นแบบสำหรับปูลงไปนะครับเวลาเขาจัดสวนหินเนี่ยเขาจะว่าแผ่น อ่าแผ่นอะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้นะจีโนอะไรสักอย่างขอโทษนะผมจำชื่อไม่ได้แต่ผมเคยถ่ายคลิปไปอยู่ซึ่งแผ่นนี้เป็นแผ่นคล้ายๆกับอ่าโพลิเมอร์นะคล้ายๆพลาสติกนี่แหละปูลงไปนะครับแล้วก็ทำให้อ่าเวลาเราโรยหินนะครับหญ้ามันไม่ขึ้นมาแซมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกใครที่อยากจัดสวนหินนะครับอ่าหน้างานนี้อย่างที่ผมเรียนให้ทราบเราต่อเติมเต็มหน้าของตัวบ้านเลยหน้าตัดของตัวบ้านสมมติว่าสิบเมตรเราจะแบ่งเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ก่อน ตรงนี้คุณลูกค้าต้องการทำเสมอตัวบ้านคุณคุณผู้ชมสังเกตลูกค้าต้องการทำเสนออ่าทำเสมอตัวบ้านนะครับดังนั้นเนี่ยบางหน้างานจะมี terrace ออกมา จะมีเรามีระแนงมีหลังคาคุมแทงน้ำปั๊มน้ำแต่หลังเนี้ยไม่มีนะครับก็เอาเสมอตัวบ้านทีนี้เราจึงแนะนำคุณลูกค้าว่าถ้าคุณลูกค้าอยากได้เสมอตัวบ้านจริงๆอยากให้ตรงนี้มันโล่งๆจริง คุณลูกค้ามีประตูทางเข้าทางนี้นะครับปัญหานั้นก็คือถ้าคุณลูกค้าไม่มีกันศาสตร์เลยนะครับหรือไม่มีเฉลียงออกมาเลยคุณลูกค้าเดินออกมาเหยียบเนี่ยก็จะเหยียบพื้นดินก่อนเลยแต่อันนี้ขออนุญาตนะอันนี้ก็คือเหยียบเนี่ยเหยียบก็คือเหยียบโครงสร้างของห้องครัวเราต่อเหล็กเส้นออกมานะครับเทปูนแล้วก็ปูกระเบื้องอันนี้ก็คือจะเป็นบันไดหนึ่งขั้นนะที่สำคัญก็คือด้านบนนี่ เรามีกล่องนะครับมีกล่องก็คือมีเชิงชายยื่นออกมานี่แหละเพราะว่าเวลาฝนตกหนักๆคุณผู้ชมฝนเนี่ยเขาจะสาดแบบไม่รู้ทิศทางอยู่แล้วเนาะดังนั้นเนี่ยถ้าไม่มีเชิงชายฝนจะสาดลงเฟรมประตูเนี่ยเป็นเป็นประตูกระจกอลูมิเนียมแบบเต็มๆเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้อาจจะเปียกโชกไปหมดนะครับดังนั้นใครที่จะทำเสมอตัวบ้านแนะนำให้มีเชิงชายยื่นออกมาด้วยนะครับอันนี้ก็คือเราจะค่อนข้างแนะนำคุณลูกค้าแล้วก็จริงๆลึกๆคือบังคับให้ทำเพราะว่า คุณลูกค้าบางท่านไม่ทำอยากทำเสมออยากแบบเรียบๆแบบโมเดิร์นอยากแบบเสมอกับตัวบ้านพอเสมอเสร็จมีปัญหาน้ำมันซึมเข้าไปนะครับมันซึมเข้าจากประตูนี่แหละดังนั้นแนะนำให้ทำเชิงชายด้วยนะอ่ะอีกอันนึงด้านหลัง อันนี้สำคัญนะครับเราเว้นระยะนะครับการก่อผนังจากรั้วเนี่ยนะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยทางโครงการเนี่ยบางโครงการเขาให้เว้นน้อยกว่าห้าสิบเซนได้เพราะว่าโครงการบางโครงการเขาออกแบบมานะครับให้ทำการอ่าต่อเติมแล้วก็ให้มีห้องต่อเติมเนี่ยที่ขนาดเพิ่มขึ้นจริงๆอ่ะไม่ได้หรอกโครงการบางโครงการเนี่ยเขามีพื้นที่หลังบ้านให้น้อยก็คือทำตามข้อจำกัดของกฎหมายเลยยกตัวอย่างเช่นถ้ามีการเว้นระยะมาเนี่ยนะครับห้าสิบเซนแล้วกฎหมายเขากำหนดว่าช่องเปิดหน้าต่างจะต้องห่างจากรั้วสองเมตรโครงการก็เอาสองเมตรเป๊ะๆเลยตามกฎหมายดังนั้นถ้าจะต้องเว้นห้าสิบเซนพื้นที่ที่ต่อเติมจะเหลือแค่เมตรห้าสิบนะฮะแล้วก่อผนังเนี่ยผนังเนี่ยรวมเฟรมประตูเนี่ยผนังเนี่ยอิฐมวลเบาหนาอยู่ เจ็ดจุดห้า เซนรวมฉาบรวมปูกระเบื้องไปแล้วตีไปทุ่นๆก็คือสิบเซน จากสอง สองเมตรนะครับลบไปห้าสิบเหลือเมตรห้าสิบลบไปอีกสิบเซนเหลือเมตรสี่สิบคุณผู้ชมดูสิแล้วมันจะมี ทางเดินในครัวไหมมันก็จะเล็กมากๆ แต่ไม่ได้แบบว่าบังคับนะว่าจะต้องเว้น ห้าสิบ เซนหรือไม่เว้น ห้าสิบ เซนหรือเว้นน้อยกว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการตกลงกับเพื่อนบ้านนะครับผู้ได้เสียประโยชน์ก็คือเพื่อนบ้านคุณ แต่ถ้าเพื่อนบ้านถัดไปอีกสักห้าหลัง แล้วบอกว่าคุณไม่เว้นแล้วเขาจะไปสั่งอบตหรือไปสั่งเทศบาลให้มารื้อของคุณ อันนี้เขาไม่ได้รับผลกระทบโดยตรง ดังนั้นถ้าคุยกับเพื่อนบ้านหลังบ้านให้เคลียร์ทุกอย่างจบนะครับ อย่างอันนี้เราเว้นนะ เราเว้นเพื่อที่จะมีท่อเอาแต่กล้องไปใกล้ นะ อันนี้จะเดินเข้าไปไม่ได้นะฮะ เพราะว่ามันเว้นน้อยกว่า ห้าสิบ เซน มีท่อระบายรางน้ำฝนนี่รางน้ำสแตนเลส พี่ขอกล้องหน่อย อ่า เดี๋ยวถ่ายคุณลูกค้าดูเลยเหมือนไลฟ์สดเลยนี่ อ่าดูนะ นี่ก็คือกล้องนะครับเราถ่ายให้ดูเลย อ่ะ นี่เห็นไหมรางน้ำสแตนเลสนะครับ เกรดสามศูนย์สี่ อันนี้นะเงาแวบเลย แล้วก็มีท่อระบายให้ทั้งหมด สาม จุดนะครับ อ่ะยาวไปถึงนู้นเลยนะครับ อ่ะเช่นกันคุณผู้ชม ต้องบอกว่านะครับ หน้างาน ที่เราทำเนี่ยนะ โดยส่วนมากแล้วเนี่ยเราก็พยายามแนะนำให้คุณลูกค้าทำถูกต้องตามกฎหมายนะครับอ่ะหรือหันไปดูเพื่อนบ้านนิดหนึ่งอันนี้ขออนุญาตขออนุญาตเพื่อนบ้านนะไม่บอกว่าหมู่บ้านอ่าไม่บอกไม่ไม่ไม่บอกว่าหลังไหนเนี่ยเพื่อนบ้านทำระแนงเห็นไหมอยู่บนรั้วชิดรั้วนะครับอ่ะไม่อย่าเรียกว่าอยู่บนรั้วขอโทษ ตั้งเสาในตัวบ้านเขาแต่เขาเสมอรั้ว แบบนี้มีบางท่านถามว่าทำได้ไหมผมตอบให้เลยว่าทำเป็นระแนงโป่งเนี่ยทำได้นะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยพอพูดว่าทำได้เสร็จ มันก็จะเกิดปัญหากระเพื่อมขึ้นมา บางคนไม่พอใจนะฮะบอกว่าเอ้ยทำได้เพราะว่าระแนงมันก็เหมือนกับรั้วเนาะรั้วก็สูงไม่เกินสามเมตรอะไรประมาณนี้ตามกฎหมายใช่ไหมฮะก็คือทำได้แต่ทีนี้ถ้าคนบางคนเขาไม่ชอบเขาก็จะบอกเขาก็มีปัญหา ดังนั้นก็คุยกับเพื่อนบ้านก่อนผมแนะนำนะฮะเอาโอเคเดินเข้ามาด้านใน ด้านในตรงนี้คุณผู้ชมเราจะมีการแบ่ง layout กันนะครับแบ่งเป็น partition เนาะซึ่งตรงนี้เดินเข้ามาเราจะมีปลั๊กไฟนะตรงนี้สามารถวางตู้เย็นได้เลยนะครับและจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถวางเครื่องซักผ้าได้อีกด้วยซ้ำนะตู้เย็นตรงนี้วางได้สองตู้แบบเต็มๆเลยเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้คุณลูกค้าเอาประตูออกอ่ะมีประตูเดิมน่าจะเป็นประตูประตูสวิงเนี่ยประตูบานเปิดธรรมดาเอาประตูออกเปลี่ยนเป็นประตูรางแขวนเป็นสไลด์รางแขวนเลื่อนไปเลื่อนมานะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกให้เลยว่าเอาออกได้แล้วก็ดีด้วยเพราะว่าเวลาสวิงเนี่ยมันกินพื้นที่เนาะพอแขวนเนี่ยมันก็สะดวกสบายนะครับแล้วก็เข้ากับหน้างานด้วยนะเราเก็บงานให้หมดเลยนี่เก็บขอบอะไรพวกนี้เฟรมพวกนี้จบเลยเป็นประตูแขวนนะครับอันนี้ก็เพิ่มพื้นที่การใช้เพิ่มพื้นที่การใช้สอยนะครับเคาน์เตอร์ครัวเคาน์เตอร์ครัวนี้ยาวปกติมาตรฐานก็คือสามเมตรหกสิบนะครับเราจะแบ่งเป็นที่ล้างจานหรือซิงค์ล้างจานเนี่ยอยู่ที่ประมาณเมตรยี่สิบเนาะอ่าเมตรยี่สิบประกอบด้วยอะไรบ้างขออนุญาตคุณลูกค้านะนี่เห็นไหมใหม่ๆเลย ซิงค์อันนี้คุณลูกค้าน่าจะซื้อมาเองนะครับจริงๆเรามีซิงค์ให้เป็นสเตนเลสเกรดสามศูนย์สี่เป็นหนึ่งหลุมแต่ถ้าคุณลูกค้าไม่ต้องการเรา refund คืนเงินให้แล้วคุณลูกค้าไปซื้อมาเองแบบนี้ก็ได้ปัจจุบันซิงค์เดี๋ยวนี้ทันสมัยมากๆมีหลายดีไซน์มีหลายรูปแบบนะครับอันนี้หันซ้ายหันขวาได้นะครับเลื่อนได้อะไรได้เนาะอ่ะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คุมไปก่อนอ่ะมาดูซิงค์ข้างล่างหน่อย นี่มีสองหลุม นะครับอันนี้เป็นสเตนเลสสีคล้ายๆโครเมียมนะครับโดยประมาณนะก็จะออกเทาๆนิดนึงนะครับส่วนมากแล้วเวลาวางซิงค์เนี่ยเราจะวาง turn อยู่บนอยู่บนอ่าเคาน์เตอร์เลยนะครับเวลาเก็บงานเนี่ยจะเก็บง่ายแล้วก็สวยด้วยนะครับเลยออกมานิดนึงเมตรยี่สิบตรงนี้เป็นที่ อ่าเตรียมอาหารหรือที่เรียกว่า pantry นะฮะเราจะมีปลั๊กไฟให้แล้วก็จะบอกให้ว่ามีหม้อหุงข้าวเอามาวางเสียบได้เครื่องปั่นเสียบได้อะไรเสียบได้มีปลั๊กไฟให้หนึ่งจุดนะครับถ้าคุณลูกค้าต้องการเพิ่มก็เพิ่มค่าใช้จ่ายมาอีกหนึ่งจุดก็ได้ตรงนี้อ่ะไม่ซีเรียสเนาะแต่จุดเดียวผมคิดว่าเขาน่าจะพอแล้วนะครับไม่ได้เสียบพร้อมกันสี่เครื่องแน่นอนเนาะอ่ะหนึ่งจุดมีสองเต้าเสียบนะครับอ่ะมาดูใกล้ๆแล้วก็จะมีสายดินด้วยนะครับประมาณนี้เลย และต่อมานะครับในโซนของตรงนี้จะเป็นในโซนของอ่าเคาน์เตอร์ที่มีเตาแก๊สนะครับเราจะปรุงอาหารกันตรงนี้เนาะจริงๆแล้วเนี่ย hood ดูดควันอันนี้ก็จะ matching กับตัวเตาแก๊สนะครับอ่า hood ดูดควันนี้เราจะ ส่วนมากนะเราจะซื้อเป็นเซตเลยซื้อเป็นยี่ห้อเดียวกันมันจะได้ matching กันจะได้สวยนะครับโดยส่วนมากแล้วก็จะเป็นเตาฝังลงไปเลยนะครับอ่ะมาดูตรงนี้ก่อนนี่ด้านล่างตรงนี้นะครับความหนาของเคาน์เตอร์เป็นไงหนาไหมอืมแบบใช้แบบเขาเรียกว่าเทหล่อในที่นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าในเนี้ยมีการฝากเหล็กไว้หมดเนาะฝากเหล็กยังไงนะครับเราจะมีเหล็กเส้นนะครับฝากกับตัวผนังนะครับแล้วก็ยืดออกมาแล้วก็เทในแบบใช้ปูนพอร์ตเลนในการเทคุณผู้ชมดูได้เลยนะฮะตรงนี้ ความหนานะครับของเคาน์เตอร์เนี่ยจะค่อนข้างหนานะครับแล้วก็ยาวไปถึงนู่นเนี่ยนะครับความหนาจะเท่ากันหมดเลยดังนั้นเนี่ยแข็งแรงมากๆทนทานมากๆจะทุบจะหั่นจะสับอะไรได้หมดเลยนะครับคนขึ้นไปยืนก็ได้นะครับแข็งจริงทนปวกทนน้ำนะครับโอเคทีนี้ต่อมาใครที่ต้องการเตาอบคุณผู้ชมอ่ะมาดูเตาอบอันนี้ นี่เลยนี่คือเตาอบเนาะเตาอบปัจจุบันนะคุณผู้ชมมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อมากๆแล้วก็ต้องบอกว่าเจ้าเตาอบอันนี้นะครับจะต้องใช้สายไฟเบอร์ใหญ่ใครที่อ่าไม่มีความรู้เนาะเวลาคุณใช้ไปเนี่ยมันจะตัดแป๊บๆก็ตัดแล้วแป๊บๆก็ตัดแล้วเพราะว่าเวลาเขาตัดไฟเนี่ยหรือเบรกเกอร์มันทริปเนี่ยนะฮะเขา save คุณนั่นแหละนะครับหนึ่งเลยก็คือไม่อยากให้ไฟลัดวงจรสองมันอาจจะเกิดความร้อนไฟไหม้ได้เบรกเกอร์ก็ trip trip เพราะอะไรทริปเพราะว่าใช้สายไฟเส้นเล็กนะครับอันนี้ย้ำเลยนะนี่ ถ้าเป็นเตาแบบนี้เตาอบแบบนี้จะต้องใช้สายไฟเบอร์สี่ขึ้นไปนะครับส่วนมากแล้วจะจ้ำจากตู้ circuit มานะอ่ะอย่างตรงนี้ ปลั๊กไฟด้านล่างตรงนี้เราจะเสียบนะครับใช้เสียบสำหรับนี่เลยเจ้าเตาอบอันนี้นี่แหละนะครับก็คือจะใช้ไฟเสียบเลยนะโดยใช้สายไฟเบอร์สี่ขึ้นไปนะครับส่วน hood ดูดควันใช้เบอร์ สองจุดห้า ได้อันนี้คือมาตรฐานทั่วไปนะครับแต่ช่างบางคนประหยัดสายไฟและคุณลูกค้าหรือท่านเจ้าของบ้านบางท่านไม่รู้เนาะใช้สายไฟ หนึ่งจุดห้า ที่เขาเดินแสงสว่างนะแสงสว่างส่วนมากจะเป็น หนึ่งจุดห้า นะนะแล้วก็ต้องบอกว่าเอามาใส่อันเนี้ยมันก็ทำงานได้แหละแต่นานๆไปมันก็จะไม่ดีนะครับก็ไม่แนะนำเนาะอ่ะโอเคทั้งหมดเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับเราจะมีความยาวทั้งหมดสามเมตรหกสิบแบ่งเป็นเมตรยี่สิบนะครับเตาแก๊สเมตรยี่สิบเตรียมอาหารแล้วก็เมตรยี่สิบซิงค์ล้างจานนะครับแล้วก็เราจะปูกระเบื้องผนังให้ก็คือนี่เลยตั้งแต่ใต้เคาน์เตอร์เสมอฝ้าเลยนะครับก็คือสูงถึงฝ้านะครับปูในระยะอ่าสามเมตรหกสิบตรงนี้ก็จะเป็นกันเลอะเทอะเปื้อนเปื้อนนะครับแล้วก็นอกเคาน์เตอร์ออกมาตรงนี้เรา skim ผิวให้แล้วก็ทาด้วยสีเช็ดล้างนะครับเราทาด้วยสีเช็ดล้างเนี่ยยาวถึงนู่นเลย นะครับสีที่เราใช้คือ ที โอ เอ Shield วัน Base A นะครับอ่ะอันนี้เลย นี่ ทาด้วยสีเช็ดล้างฉาบ skim เรียบร้อยนะครับบางท่านบอกว่าอยากปูกระเบื้องเต็มไปเลยสี่ด้านได้ไหมได้แต่น้ำหนักมันจะเพิ่มที่สำคัญก็คือเงินก็จะเพิ่มคุณลูกค้าต้องซื้อกระเบื้องเพิ่มจ่ายค่าแรงเพิ่มทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความชอบแล้วกันใครชอบปูเต็มเราก็ทำได้นะครับโครงสร้างเราออกแบบมาถ้าคุณลูกค้าลงเสาเข็มไมโครพายเราสามารถปูเต็มผนังได้สามด้านเลยหรือจะปูฝั่งตัวบ้านเป็นสี่ด้านก็ได้แต่ฝั่งตัวบ้านอย่าไปปูเลยเปลืองเงินนะครับไม่ค่อยแนะนำนะครับแต่ลูกค้าบางท่านบอกอุ๊ยอยากทำไหนๆก็เป็นบ้านหลังแรกแล้วก็อยากทำเต็มก็สามารถทำได้ทำเยอะนะครับเช่นปูสี่ด้านแล้วค่อยส่วนลดเยอะอะไรประมาณนี้เนาะอ่ะทีนี้ บ้านหลังนี้คุณผู้ชมคุณลูกค้าเนี่ยเขาต่อเติมเสมอตัวบ้านเนาะแต่ว่าเขาจะกั้นประตูบริเวณตรงนี้อ่าประตูกั้นตรงนี้เพื่ออะไรเพื่อที่จะทำให้อากาศมันถ่ายเทดังนั้นโซนที่ผมเดินออกจากประตูมาจะเป็นโซนที่สามารถเปิดประตูหน้าต่างไปถึงหน้าบ้านได้แล้วก็ด้านหลังตรงนี้จะเป็นในส่วนของระแนงโป่งนะครับอากาศก็จะถ่ายเทจากโซนตรงนี้นะครับโฟลว์มาถึงตรงนี้เลยนี่ครับคุณผู้ชมดูได้เลยนี่นะอากาศจะพัดไปพัดออกนะครับถ้าเปิดหน้าต่างด้านหน้าตรงนู้นอาจจะกล้องลงไปดูเห็นไหมมีหน้าต่างมีประตูด้านหน้าตรงนู้นนะครับอ่าโอเคทีนี้ตรงนี้เราเปิดประตูเสร็จเปิดหน้าต่างอากาศก็จะโฟลว์ตั้งแต่หน้าบ้านไปหลังบ้านหลังบ้านไปหน้าบ้านได้หมดเลยนะครับประมาณนี้เนาะอ่ะโอเคตรงนี้เป็นโซนซักล้างทีนี้ทำเสมอตัวบ้านก็คือทำไม่เลยออกจากตัวบ้านมาก็เสมอตรงนี้เลยโซนซักล้างตรงนี้จะมีพื้นที่อยู่ที่ประมาณสักอ่าสองเมตรกว่าๆเกือบเกือบสามเมตรนะครับเป็นโซนซักล้างแล้วก็เลยเข้าไปในห้องครัวก็ต้องบอกกันเลยว่าห้องครัวจริงๆแล้วเนี่ย พื้นที่ถ้าคุณต้องการจริงนะผมว่าหกเมตรเนี่ยก็พอแล้วนะครับหกเมตรก็จะประกอบด้วยเคาน์เตอร์ครัวสามเมตรหกสิบนะครับวางตู้เย็นวางเครื่องซักผ้าได้นะครับโดยระยะประมาณหกเมตรนี่วางได้แบบแบบมันพอดีอ่ะมัน mix and match พอดีแต่ถ้ามีพื้นที่มากอย่างตรงนี้เนี่ยตรงนี้ก็น่าจะมีประมาณสัก เจ็ดถึงแปด เมตรได้ก็จะมีพื้นที่เหลือนะครับก็สามารถทำเป็นห้องซักผ้าได้อะไรได้ในโซนตรงนี้นะครับส่วนมากคุณลูกค้าเขาก็ต้องการแบบนี้กันนะครับอ่ะทีนี้ต่อมา เวลาคุณลูกค้าจะซื้อนะครับราคาแพ็กเกจของเราเนี่ยเราจะมีหน้าบานพวกนี้ให้ทั้งเซตเลยจะเป็นบานคู่นะครับอ่ะบานคู่มีอะไรบ้างนี่บานคู่จะเป็นพลาสติกหน้าบานนะครับเกรด เอ บี เอส เลยนะอย่างดีนะครับแล้วก็ทนทานมากยี่ห้อนี้ด้านล่างตรงนี้เราปูกระเบื้องใต้เคาน์เตอร์ให้หมดเลยจะเป็นกระเบื้องผนังสามด้านกระเบื้องพื้นนะครับตรงนี้ถังดักไขมันถ้ามีนะครับซื้อมาเราติดให้นะครับแต่ต้องซื้ออุปกรณ์มาด้วยนะนะครับติดให้ฟรีรวมในราคาแพ็กเกจแล้วไม่ต้องเสียเงินเพิ่มเนาะอ่ะทีนี้ต่อมานี่เลย ลิ้นชักนะครับอันนี้ก็มีให้ในราคาแพ็กเกจนะครับข้างบนใส่ช้อนใส่ส้อมได้ตรงนี้ก็มีช่องอีกสามช่องอ่าประมาณนี้ตรงนี้เป็นบานแก๊สอ่าบานแก๊สนี่เลยข้างล่างปูกระเบื้องพื้นกระเบื้องผนังให้แล้วเดี๋ยวจะมีท่อแก๊สเราเจาะรูให้แล้วอยู่ตรงนี้นี่เจาะรูท่อแก๊สนี่เลยโอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้มีให้หมดเลย แล้วก็ต้องบอกว่าในส่วนของตู้แขวนทั้งหมดนี่ อันนี้คือตู้แขวน ตู้แขวนลูกค้าซื้อมาให้เราติดตั้งนะครับ ติดตั้งให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ตรงนี้เราติดตั้งให้เนาะอ่ะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นหน้างานสำหรับหมู่บ้านเพฟเพชรเกษมสายสี่นะครับ อันนี้เป็นราคาแพ็กเกจของเรา แล้วก็ต้องบอกให้เลยว่าลงเสาเข็มไมโครพายใช้งานได้ยาวๆเลยคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลย อยากต่อเติมบ้าน add ไลน์ด้านล่างตรงนี้ได้เลย หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ